ก็โดยไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่นอกไม่ในไม่คอยนอกคอยใน ไม่คอยมุ่งนอกมุ่งใน นะก็จะไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วไปเองเรียกว่าไม่มีตัวคอยติดคอยหลุด ที่เรียกว่าไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้วนั่นแหละ จะได้ทิ้งหนักทิ้งเบาทางจิตไป เรียกว่า ก็จะไม่มีตัวคอยหนักคอยเบาอีกเหมือนกัน หรือตัวที่คอยละเอียดคอยหยาบอะไรเนี่ยคือคอยมีส่วนร่วมอะไรเนี่ยก็จะไม่มีตัวคอยซ้อนคอยร่วมอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่หยาบไม่ละเอียดไป ไม่ต้องเพ่งหาไม่ต้องมองหาให้ไหม้ไปเลย ถ้าเพ่งหามองหามันก็จะเดี๋ยวมันก็มุ่งนอกมุ่งในไปเรื่อยๆ คือไม่ต้องเจริญตัณหาในการค้นหาอีก เหมือนกับว่าไม่ว่าธาตุขันธ์กายจิตไม่ต้องทำเอาอีก ทำทั้งหลายก็ไม่ต้องไปหลงปฏิบัติเอาอีกมันทำโดยธรรมอยู่เองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปหลงปฏิบัติเอา จบไอ้ตัวหลงคอยเอานั่นแหละก็หลงนะมันหลงก็เลยต้องก็จบไอ้ตัวหลงคอยเอาน่ะ นอกในก็ไม่ต้องไปมุ่งเอาอีกจบไอ้ตัวคอยมุ่งเอาเลย นอกมันก็มีอยู่แล้วในมันก็มีอยู่แล้วน่ะแต่มันก็มีแบบแล้วแล้วไปแต่อย่าไปหลงมุ่งเอาไม่ว่าในหรือนอก เอาตัวเองหรือว่าเอาสรรพสิ่ง จบไอ้ตัวหลงมุ่งเอานั่นแหละ จบไอ้ตัวคอยเอานั่นแหละ ยุติ ตัวคอยที่มุ่งเอาเนี่ยเรียกว่าเป็นโมหะเป็นความหลง มันเป็นตัณหาเป็นอุปทานเรียกว่าให้ยุติหรือเรียกว่ายุติกรรมนั่นแหละ โมหะก็คือกรรมเรียกว่ากรรมกิเลสตัณหาก็คือกรรมเรียกว่ากรรมกิเลสอุปทานก็คือกรรมเรียกว่ากรรมกิเลสทั้งนั้น นี่ให้ยุติกรรมก็คือยุติกรรมกิเลสนั่นแหละ เรียกว่ากิเลสในการมุ่งเอา ไม่ต้องมาปฏิบัติเอาอีก เรียกว่าไอ้กิเลสในการปฏิบัติเอาเนี่ยเรียกว่าเป็นกิเลสในการปฏิบัติเอาให้ยุติกิเลสในการปฏิบัติเอา ธรรมก็จะโดยธรรมอยู่เองแล้วล้วนๆไปเรียกว่าอนิจจังธรรมอนัตตาธรรม ไม่ว่าจะเป็นกายธรรมจิตธรรมสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลายก็ ของมันอยู่เองแล้วล้วนๆไป ไม่ใช่เอากิเลสไปเอาธรรมให้ยุติกิเลสที่มันจะเอาธรรมเนี่ยยุติตัวที่เอาธรรมนั่นแหละ เรียกว่ายุติกรรมกิเลส นั่นแหละไม่ต้องแบบไหนอีก ถ้าไปต้องแบบไหนต้องอย่างไรอีกก็เหมือนว่ามันกลายเป็นกิเลสส่วนเกินของธรรมไปหมด กลายเป็นกรรมกิเลสที่เป็นส่วนเกินของธาตุของขันธ์ของธรรมทั้งหลายทั้งปวง มัวแต่ไปต้องก็เหมือนกับผ้าต้องอาบัตินั่นแหละ ถ้าต้องไปแล้วตั้งไปแล้วเนี่ยมันผิดทั้งวินัยผิดทั้งธรรมไปหมดเลย เขาเรียกว่าธรรมแล้ววินัยทั้งหลายมันถูกกิเลสซ้อนไง ตั้งเอาตั้งเอาตั้งที่จะมีตั้งที่จะเป็น มันมุ่งเอามุ่งมีมุ่งที่จะเป็นมันจะเอาเขาเรียกว่า อุปทานตัณหาโมหะเนี่ย มันซ้อนนะ ต่อธาตุต่อขันธ์ต่อธรรมมันผิดไปหมดเลย มันก็ไม่ซะเอง ทุกอย่างก็ให้มันเป็นเพียงธาตุโดยธาตุอยู่เองแล้วไปธรรมโดยธรรมอยู่เองแล้วไป ไม่ใช่เอากรรมกิเลสไปเอาธรรมเอาธาตุ รู้ไม่รู้ของมันเองอยู่แล้วไปเห็นไม่เห็นก็ของมันเองจิตมีไม่มีก็ของมันเองสรรพสิ่งสรรพธาตุมีเป็นไม่มีไม่เป็นก็ของมันเองไป ไม่เป็นกิเลสที่จะตั้งเอานะ ตั้งมีตั้งเป็น ก็แบบไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แล้วเท่านั้นแหละ ไม่ต้องมาคอยละเอียดไม่ต้องมาคอยหยาบอะไร ในธาตุในจิตในธรรม มัวแต่ติดละเอียดมัวแต่ติดหยาบในจิตในธรรมอะไรอยู่ ที่มันอนัตตาอยู่แล้วสุญญตาธรรมอยู่แล้วเนี่ย อนิจจังธรรมอยู่แล้วเนี่ย มันไม่เป็นพฤติกรรม เรียกว่าที่อนิจจังของมันอยู่เองแล้วเนี่ย ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่ใช่พฤติกรรม พฤติกรรมนี่มันหมายถึงการคอยทำตัวมันเองอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกว่าเป็นพฤติกรรมดังนั้นคำว่าพฤติกรรมนี่หมายถึงกรรมกิเลสล้วนๆเลย แต่นั้นอนิจจังตามธรรมชาติของธาตุของธรรมของสรรพสิ่งเนี่ยที่มันปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเนี่ย มันไม่ใช่พฤติกรรม ไม่จัดว่าเป็นกรรมกิเลสเรียกว่ามันเป็นเรื่องของอนิจจัง ตามธรรมชาติ ที่มันเป็นไปเอง เกิดเองเป็นเองปรับเปลี่ยนหมุนเวียน อะไรของมันก็ตามที่เองหมดแหละของมันเองหมด มันไม่ใช่ความพยายามที่จะทำตัวมันเองดังนั้นจึงไม่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมของธรรมชาติ แต่ลักษณะของโมหะตัณหาที่อุปทานที่มันคอยทำตัวมันเองที่มันคอยจึ้งจ้องต้องตั้งเนี่ยเรียกว่าพฤติกรรม เรียกว่ากรรมกิเลส มันไม่ใช่เกิดเองเป็นเองตามธรรมชาติแล้วกรรมกิเลส เนี่ยยุติกรรมกิเลสที่มันจะซ้อนธาตุซ้อนธรรม ไม่ต้องไปเอาอีกมันทำโดยธรรมอยู่แล้วของทุกธรรมชาติธาตุทั้งหลายเนี่ยอย่าให้มันเป็นกิเลสที่จะเอาธรรม หรืออย่าให้มันเป็นกิเลสที่จะคอยปฏิบัติธรรมเอา หรือว่ายุติกรรมกิเลสที่จะเอาธรรมที่จะปฏิบัติเอาธรรมนั่นแหละก็เรียกว่าหมดหลงทันทีเลิกหลงทันที ก็จะโดยไม่ยึดไม่ติดอยู่แล้วไปเองโดยวางโดยว่างโดยนิพพานอยู่แล้วเอง หยุดไอ้ตัวที่จะหลงปฏิบัติเอาธรรมนั่นแหละเรียกว่าหยุดกิเลสเอาธรรม มันก็จะเหลือเพียงธรรมโดยธรรมอยู่เองแล้วของสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรม ทุกอย่างเรียกว่าธรรมหมด รูปธรรมนามธรรมกายธรรมจิตธรรมสรรพสิ่งสรรพธาตุก็เรียกว่าธาตุธรรมทั้งนั้นแหละ มันทำโดยธรรมล้วนๆไป อย่าให้เป็นกิเลสเอาธรรม ตัวที่จะเอาธรรมเนี่ยเรียกว่าเป็นพฤติกรรมเรียกว่ากรรมกิเลสนั่นเอง นั้นพฤติกรรมทั้งหลายนี่ก็เรียกว่ากรรมกิเลสทั้งหมด แต่สิ่งที่มันอนิจจังกันอยู่เองแล้วของทุกธรรมชาติธาตุทั้งหลาย ไม่เรียกว่าพฤติกรรม เรียกว่าอนิจจังของมันเอง เกิดเองเป็นเองของมันเอง ปรับเปลี่ยนหมุนเวียน ของมันเองอีก ไม่ยึดไม่ติดก็ของมันเองอีก ดังนั้นไม่ต้องไปค่อยหลุดอีก ถ้าจะไปคอยหลุดอีกก็กลายเป็นกรรมกิเลสทันที ที่จะไปคอยหลุดเรียกว่าจะไปเอาหลุด แต่ในที่พยายามที่จะหลุดจะพ้นก็เป็นการเอาชนิดหนึ่งเป็นกิเลสชนิดที่เอานั่นเอง เป็นกรรมกิเลสชนิดหนึ่ง ให้หยุดกิเลสที่จะคอยติดกิเลสที่จะคอยหลุดอะไรให้ยุติให้หยุดเลย ให้เลิกเลย แล้วเรียกว่าจบกิจทันทีจบตัวหลงปฏิบัตินั่นแหละจบกิจ นี่ตัวที่หลงปฏิบัติเอาเนี่ยคือตัวที่หลงสร้างเหตุนั่นเอง เราเรียกว่าเจริญแต่สมุทัยคือหลงสร้างแต่เหตุเจริญแต่ตัณหาเจริญแต่โมหะ ยังพยายามจะทำจิตให้ละเอียดอ่อนก็เหมือนกันก็ยังเป็นกรรมกิเลสเลยต่อความละเอียดนั้น แม้พยายามจะหลุดพ้นมันยังเป็นกรรมกิเลสในความพยายามที่จะหลุดเลย ยุติซะเอง ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติดโดยสภาพของมัน เองเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยจะไปหลงพยายามหลุด อีกเนี่ยเรียกว่ามันเป็นพฤติกรรมแห่งกิเลสแห่งตัณหา แห่งโลภะที่มันจะเอา เรียกว่าเป็นพฤติกรรมแห่งโมหะเรียกว่ากรรมกิเลสทั้งนั้น นี่ก็ไม่ต้องไปเจริญกรรมกิเลส ที่จะเอาอะไร นั้นไอ้ที่มันจะเอาอะไรเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมแห่งโลภะแห่งอุปทานแห่งตัณหาแห่งโมหะทั้งหมด นั่นแหละไม่ต้องแบบไหนอีกไม่ต้องอย่างไรอีกไม่ผิดทั้งธรรมไม่ผิดทั้งวินัย เรียกว่าไม่มี โมหะตัณหาที่จะไปคอยผิดคอยถูกอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ว่าไม่ผิดแล้วคือถูกถูกก็ยังไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะไปหลงทำให้ถูกอีกมันก็ยังผิดอยู่เหมือนเดิม มันจะไม่ผิดต่อธรรมไม่ผิดต่อสรรพสิ่งไปเอง ถ้าไม่ไปหลงที่จะตั้งเอาทำเอาแล้วเนี่ย มันก็ไม่เป็นกรรมกิเลสที่ซ้อนสรรพสิ่งไปเองเรียกว่ามันไม่ผิดต่อสรรพสิ่ง ถ้าไม่ตั้งเอาธรรมมันก็ไม่ผิดต่อธรรมพอไปตั้งเอาธรรมมันก็ผิดต่อธรรมเพราะธรรมไม่ใช่สิ่งยึดติด แล้วจะไปตั้งเอามันก็เป็นไปเพื่อการยึดการติดมันก็ผิดต่อธรรมทันที แต่ไม่ใช่ว่าจะไปพยายามทำให้มันถูก เพราะว่าความพยายามจะทำให้มันถูกก็ยังเป็นตัวหลงตั้งเอาเหมือนเดิม เรียกว่าหลงเอาถูกอะไร เอาถูกมันก็ยังผิดผิดเพราะเอาแหละ แต่นั่นก็โดยที่ไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แล้วนั่นแหละ ได้หมดปริโภทเลย หมดความสารวน หมดความหลง เลิกปฏิบัติหลง เลิกหลงปฏิบัติเอา เลิกปฏิบัติหลง เลิกหลง แต่นั้นเมื่อเลิกหลงแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่ตรงที่สงบหรือไม่สงบ มันจะไม่ใช่ตรงอะไรเลย ไม่ใช่ตรงที่หยาบหรือละเอียด ทิพย์หรือหยาบมันจะไม่ใช่ตรงที่อะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ส่วนสรรพสิ่งก็ยัง คงสรรพสิ่งของมันอยู่เองแล้วไป แต่ว่าไม่มีกรรมกิเลสที่จะเข้าไปตั้งเอาเท่านั้นเอง การหลงกวัดแกว่งเคว้งคว้างน่ะมันก็มาจากการที่ว่าตั้งเอานั่นแหละ เมื่อมันยังเอารู้เอาเห็นเอานึกเอาคิดเอาปรุงเอาแต่ง ยังทะยานอยากอยู่มันก็กวัดแกว่งเคว้งคว้างไปหมด มันก็ยังเป็นพฤติกรรมแห่งการหลงตั้งเอาที่มันซ้อนมันก็เลยมีลักษณะของการกวัดแกว่งเคว้งคว้างไขว่คว้าตามมาทั้งหมด แต่นั้นไม่ใช่ว่าเมื่อมันกวัดแกว่งเคว้งคว้างแล้วเนี่ยจะไปหาหลักเกาะ แต่ไปหาหลักเกาะก็ยังเป็นกรรมกิเลสในการเอาหลักหรืออุปโลกหลักให้อุปทานเกาะอีกเนี่ย เพราะว่าเหตุมันก็คือตัวหลงตั้งเอานั่นแหละแล้วมันเลยเคว้งคว้าง เขาเรียกว่าตั้งไปแบบสเปะสปะมุ่งไปแบบสเปะสปะมันก็เคว้งคว้างมันยังมุ่งอยู่ มันยังหลงอะไรกับอะไรอยู่คอยอะไรกับอะไรอยู่มันก็เคว้งคว้างไป แล้วก็จะมาหาหลักเกาะเพื่อมันหยุดให้มันอยู่มันก็ยังผิดอีกมันก็ยังเป็นพฤติกรรมแห่งตัณหาอุปทานในการเฉพาะกิจอีก เฉพาะกิจเฉพาะกรรม ทีแรกมันก็ตัณหา จิ้งจ้องต้องตั้งไปโมหะอุปทานจิ้งจ้องต้องตั้งไปแบบสเปะสปะเรียกว่ามันไม่ได้เฉพาะกิจ ไม่ได้เฉพาะกรรมมันเป็นกรรมสเปะสปะ นี่ก็จะมาหาจับหลักหาอุปโลกหลักสร้างหลักขึ้นมาเพื่อให้อุปทานตัณหาโมหะเกาะมันนี่มันก็กลายมาเป็นกรรมเฉพาะกิจอีก เฉพาะกิจเฉพาะกรรม ยึดเฉพาะนั่นเองมาคอยหลงยึดเฉพาะอีก ก็เป็นกรรมเฉพาะ ก็ยังเป็นกิเลสอยู่อีก ดังนั้นไม่ต้องมาหาหลักเกาะด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปมุ่งกับอะไรด้วยเรียกว่าให้ไหม้ไปเลย ไม่ต้องไม่ตั้ง ไม่อะไรกับอะไร นั่นแหละจึงจะไม่เป็นกรรมกิเลสที่มันซ้อน เรียกว่าหยุดกรรมกิเลสไปเอง นั่นแหละไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดอีก ถ้าไปคอยติดคอยหลุดอีกก็จะเป็นพฤติกรรมแห่งกิเลส ขึ้นมาทันที อนิจจังอยู่แล้ว อนัตตาอยู่แล้วจะไปคอยติดคอยหลุดทำไมอีก คอยแบกก็ไม่ต้องคอยวางก็ไม่ต้อง อนิจจังอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปเป็นกิเลสในการคอยติดคอยหลุดอีก ไม่ต้องมาเป็นกรรมกิเลสในการคอยแบกคอยวางอีก ไม่ต้อง แบบไหนอีก เหลือแต่อุปโลกใช้ธาตุใช้ขันธ์ ซึ่งแล้วแต่สถานการณ์ ให้มันอัตโนมัติไป แค่สมมติใช้ธาตุใช้ขันธ์เท่านั้นเอง ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องคอยแบกคอยวางอะไรหรอกมันจะไม่เป็นกรรมกิเลสเอง เรียกว่าไม่เจริญกรรมกิเลส ไม่หลงปฏิบัติไม่ปฏิบัติหลง นั่นแหละมันจะไม่ไปเองไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องติดต้องหลุดแบบไหนอีก มันก็ไม่เป็นกรรมกิเลสในการคอยติดคอยหลุดไปเองเลย ไม่เป็นกรรมกิเลสไปเองเลย ที่จะแบกที่จะวางที่จะคอยติดที่จะคอยหลุดมันจะไม่เป็นกรรมกิเลสในการปฏิบัติไปซะเองเลยเรียกว่าจบกิจ จบกรรมปฏิบัตินั่นแหละ จบกิเลสปฏิบัติธรรม เรียกว่าจบกิจ จบกิเลสที่จะเอาธรรมเรียกว่าจบกิจ จบกิจจบกรรม แม้กระทั่งไอ้กิเลสกรรมกิเลสที่จะเอาสติเอาสมาธิเอาปัญญาเอามรรคเอาผลเอานิพพานนะ ให้จบกิเลสที่จะเอานั่นแหละก็จบเลยเรียกว่าจบ จะได้ไม่มัวแต่กรรมกิเลสปฏิบัติธรรมอยู่ ทำโดยธรรมอยู่เองแล้วเนี่ยอยู่เองแล้วอยู่เองแล้วเนี่ย มัวแต่หลงปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจหรือว่ามันทำโดยธรรมอยู่เองแล้วเนี่ย อนัตตาอยู่เองแล้วอนิจจังอยู่เองแล้วเนี่ย มัวแต่หลงปฏิบัติธรรม ไม่เข้าใจหรือว่าหลง ไอ้หลงคอยทำเนี่ยเรียกว่าหลงคอยปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าหลง มันทำโดยธรรมอยู่เองแล้วเนี่ยอย่าให้ธรรมมันเป็นแพะรับกรรมที่โดนกระทำอยู่ตลอด อย่าให้กายอย่าให้จิตมันโดนปฏิบัติโดนกระทำ อย่าให้มันเป็นแพะรับกรรม มัวแต่หลงคอยกระทำอยู่คอยทำอยู่นั่นแหละเจริญแต่กรรมกิเลสนะ ซ้อนธาตุซ้อนธรรม สร้างแต่เหตุแห่งทุกข์ เรียกว่าบำเพ็ญแต่ทุกกิริยา ทางกายทางจิต ทุกอย่างมันก็เรียกว่าคืออนิจจังธรรมอนัตตาธรรมหมด ไม่ใช่ธรรมที่ยึดในธรรมไม่ใช่ธรรมที่เอาในธรรมเรียกว่าอนิจจังธรรมอนัตตาธรรม ไม่ใช่ธรรมที่มันเอากันในธรรมเองไม่ใช่ธรรมที่มันยึดกันในธรรมเองเรียกว่าอนิจจังธรรมทั้งหมด แล้วจะมาหลงปฏิบัติเอาธรรมเนี่ยมันมีแต่ความหลงให้หยุดหลง เรียกว่าหยุดกิเลสซ้อนธรรมหยุดกิเลสเอาธรรม ไม่เป็นกรรมกิเลสในการที่จะคอยเอาธรรมไปซะเองเนี่ยไม่เป็นกรรมกิเลส ซ้อนธรรมไปซะเอง ไม่เป็นกรรมกิเลสที่จะคอยเอากายเอาจิตอีกเนี่ยมันก็กายมันก็จิตของมันอยู่เองแล้วไปเนี่ย จะคอยมาเป็นกรรมกิเลสเอากายเอาจิตซ้อนลงไปอีกเนี่ยเรียกว่าเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้น เรียกว่ากำลังบำเพ็ญทุกกิริยาทั้งนั้นเลย องค์พุทธะเลิกบำเพ็ญทุกกิริยา แล้วเนี่ยเลิกทำเอาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย จึงเรียกว่าจบกรรมกิเลสซ้อนธรรม จบกรรมกิเลสซ้อนจิตจบกรรมกิเลสซ้อนธาตุซ้อนขันธ์ หรือเรียกว่าจบกิจ เลิกบำเพ็ญทุกกิริยาแล้วเนี่ย ทั้งทางกายทางจิตเนี่ยเลิกหลงทำเอาแล้วเนี่ย ไม่ว่ากายจิตรูปนาม รูปธรรมนามธรรมหรือสัพพธรรม จะใช้ก็แค่อุปโลกใช้สมุติใช้ชั่วคราวแล้วก็แล้วไปแล้วไปเอง แต่ว่าเลิกทำเอาแล้วเนี่ยเลิกบำเพ็ญทุกกิริยาแล้วทางกายทางจิต ไม่เป็นทุกกิริยาทางกายไม่เป็นทุกกิริยาทางจิตเนี่ย ทุกๆพุทธองค์เหมือนกันหมด ดังนั้นในที่หลงตั้งเอาหลงทำเอานี่เรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยาหมด เรียกว่าทำให้กายลำบากทำให้จิตลำบาก ตัวเข้าไปทำเอาคือตัวลำบากเอง เรียกว่าทั้งหมดของสมุทัย แห่งตัณหาสมุทัยแห่งอุปทานสมุทัย แห่งโมหะ สมุทัยก็คือเหตุ มีอุปทานเป็นเหตุมีตัณหาเป็นเหตุมีโมหะเป็นเหตุ มีความหลงเป็นเหตุ ทุกกิริยาหมด ไม่ต้องมาคอยลึกคอยตื้นแบบไหนอีก เอาโซ โซโซ